สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้างานอำเภอครบุรีนะครับ จังหวัดนครราชสีมา อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหลังนะครับ ที่ทีมงานเรา ได้มาสร้างทิ้งไว้เนาะ ก็คือสร้างเสร็จสักพักแล้วแหละครับ แต่ว่าไม่ได้มารีวิวเลย ก็คือหลังขนาด 60 ตารางเมตรนะครับ มีทั้งหมด 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องโถงพร้อมระเบียงหน้าบ้านนะครับ ก็คือราคาเฉพาะตัวบ้านนะครับ ไม่รวมเหล็กดัดก็จะอยู่ที่ 385,000 บาทนะครับ เหล็กดัดก็ ราคาจะอยู่ที่ 38,000 บาทนะครับ ตัวนี้ เลือกลายได้นะครับเหล็กดัด ก็เดี๋ยวจะพาไปชมรอบๆตัวบ้านนะครับ ก็คือเสร็จแล้วแหละหลังนี้ เดี๋ยวจะพาไปชม รอบๆเลยครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณด้านหน้านะครับ อันนี้ลูกก็สร้างเสร็จสักพักแล้วครับ ลูกค้าก็เลย เอาต้นไม้มาวางตกแต่งเนาะ ก็ด้านหน้าก็จะเป็นเหมือนเดิมครับ มีความกว้างอยู่ที่ 2 เมตร โดยด้านนี้เป็น 2 เมตร กระเบื้องเป็นกระเบื้อง 40 นะครับ ก็ด้านหน้าก็จะเป็นเสาเหล็กกล่อง 4x4 นะครับตัวนี้ และความกว้างด้านหน้า ฝั่งนี้ก็จะอยู่ที่ 6 เมตรนะครับ มีบันได 1 ขั้น โดยที่หลังนี้ก็ ลูกค้าได้เลือกเป็น หน้าต่าง บานเดียวนะครับ เป็นบานสี่เหลี่ยม อันนี้ก็จะกว้างอยู่ที่เมตรยี่คูณเมตรยี่นะครับ ตัวนี้ ก็ ลูกค้าก็ได้ใส่บัว เฉพาะด้านหน้าครับ ตัวนี้ ก็จะมีตามนี้เลย ด้านหน้า ก็จะมีปลั๊กไฟ1จุดตรงนะครับ เป็นปลั๊กกาวคู่เนาะ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวไปดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็หลังนี้ก็จะมี A 2 ตัวบริเวณตรงนี้ ส่วนหน้าต่างบานข้างๆนี้ก็จะอยู่ที่เมตร1 เมตรคูณเมตร20นะครับ ตัวนี้ ก็เป็นสีเทา เทาอ่อนตัด เทาเก๋เนาะ ด้านบนก็จะเป็นสีไม้ มะฮอกกานีครับ นี่ด้านบน สีไม้ฝาเนาะ ก็จะประมาณนี้เลย ทางเท้าเนี่ยกว้างอยู่ที่ 70 เซนนะครับ ไอ้ทางเท้าเนี่ย ยาวจนสุดเนี้ยก็คือเราทีมช่างเรานะครับ จะแถมให้นะครับ ทุกหลังเลยที่เราไปสร้างให้ จะแถมทางเท้าไปเลย เราไม่ได้คิดราคาเพิ่มเข้าไปนะครับ ทีนี้ด้านหลัง ก็จะเป็นเหมือนเดิมครับ มีปลั๊ก1 จุด แล้วก็ ก๊อกน้ำครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัว ลูกค้าได้เพิ่ม เป็นตัวแม่เหล็กดูดประตูไว้เนาะ กันลมพัด แล้วประตูตีครับ ก็สร้างเสร็จสักพักแล้วครับก็จะฟุ้นๆหน่อยเนาะ ข้างๆอีกฝั่งหนึ่งก็จะประมาณนี้ครับแต่ว่าหลังนี้ก็จะติดแอร์ทั้งหมด3จุดนะครับก็คือ ห้องโถงด้วยแล้วก็ ห้องนอนอีก2ห้องก็จะติดแอร์ทุกห้องเลย ยกเว้นห้องครัวเนาะ หน้าต่างบานนี้ก็จะกว้างอยู่ที่80 คูณ 60นะครับ ตัวนี้ก็จะกว้างอยู่ที่1 เมตรคูณเมตร 20ปกติเลย เราก็เก็บงานเก็บเหลี่ยมให้หมด โดยที่ราคา นี้ก็ ลูกค้าก็จะได้ตามรูปเลยนะครับตามคลิปที่ผมกำลังรีวิวอยู่เนี่ย ก็ได้ตามนี้เลย เหล็กดัดก็จะเพิ่มเข้ามาอีก 38,000 บาท ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในตัวบ้านกันต่อนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในตัวบ้านนะครับ เปิดเข้ามาก็จะเจอห้องโถงครับ ห้องโถงก็จะมีความกว้างอยู่ที่3 เมตรคูณ 6 เมตรนะครับเป็นกระเบื้อง40เนาะ เป็นกระเบื้องลายไม้ ปาเก้ ก็สวยเลยครับหลังนี้ อันนี้ลูกค้าก็ได้เอาราวม่านมาติดละ อันนี้เป็นเสาเหล็กนะครับหลังนี้ โดยเนี่ย ในราคา 385,000 เนี่ยเราจะไม่มีเหล็กดัดให้แต่ว่าอันนี้ลูกค้าเพิ่ม เหล็กดัดเข้ามาก็จะสามารถเลือกลายได้ เราก็จะส่งแบบให้เลือกลายเนาะ ก็ใส่รอบๆเลย จุดปลั๊กก็ ลูกค้าไม่ได้เพิ่มอะไรเข้ามาทางนี้ ประมาณนี้เลยเราก็เทสน้ำเทสไฟให้เรียบร้อย ไฟในห้องโถงมี4ดวงนะครับ นี้เราก็จะเข้าไปดูห้องนอนห้องที่1ครับ ก็จะมีความกว้างที่3 เมตรคูณ 3 เมตร มีหน้าต่าง2บานเนาะห้องแรก อันนี้เป็นหน้าต่างบาน สี่เหลี่ยมจัตุรัสบานเดียว2ฝั่งเลย โดยหลังนี้ก็ลูกค้าก็ เพิ่มไอ้ตัว สีกันเปื้อนเข้ามาเนาะก็คือเนี่ยตัวด้านล่างนะครับ สีกันเปื้อนนี่ตัดให้หมดเลย อันนี้ลูกค้าเพิ่มเข้ามา อันนี้ห้องที่2นะครับ ก็ขนาดเท่ากันครับแต่ว่ามีหน้าต่างบานเดียวเนาะ ก็ตามนี้เลย จุดปลั๊กก็เราใส่ให้ลูกค้าตามนี้เลย โอเคนะครับ ทีนี้เราก็จะเข้าไปดูในห้องครัวนะครับ ทางเข้านี้ก็จะกว้างอยู่ที่1เมตรคูณ2เมตรนะครับคือสูง2เมตร และกว้าง1เมตร มาเข้ามาในห้องครัวนะครับห้องครัว ก็จะกว้างอยู่ที่2เมตรคูณ4เมตรนะครับตัวนี้ โดยที่หลังนี้ลูกค้าก็ได้เพิ่มตัวนี้เข้ามาตัวนี้อยู่ในราคา 385,000 นะครับ นี่เพิ่มเข้ามาขอเพิ่ม เป็นตัว กันเปื้อน ก็โอเคครับเนี่ย โดยรวมแล้วโอเคเลย ก็เป็นซิงค์หนึ่งหลุมเนาะ เราก็ให้ลูกค้าตามนี้เลยครับ ห้องครัวก็จะมีประมาณนี้ ทีนี้เราก็จะดูในห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำเนี่ย ลูกค้าก็ได้เพิ่มเป็นตัว โมเสกเข้ามานี่ก็คือโมเสก นี่ส่วนต่างก็ไม่กี่บาทนะครับลูกค้าก็ขอเพิ่มเข้ามาเนาะ อันนี้ก็ติด ที่เรามีให้ก็คือฝักบัวนะครับแต่นี้ลูกค้า เขาซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นมาให้เราติดตั้งให้เราก็ติดตั้งให้ แล้วก็จะมีตัวนี้ ลูกค้าซื้อมา ที่เรามีให้ก็คือจะมีพวก ตัวนี้ครับก๊อก แล้วก็ ไอ้ชักโครกคือตัวนี้ แล้วก็อ่างล้างหน้ากระจกตามนี้เลย แล้วก็สายชำระส่วนตัวนี้ลูกค้าเพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ไอ้กระเบื้องนี้เราก็ปูให้ถึงฝ้าเลยนะครับ ก็ประมาณนี้เลย ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจ ในผลงานของทีมช่างเราหรือว่าอยากติดต่องาน ก็ยินดีนะครับให้คำปรึกษาให้คำแนะนำได้ตลอดครับก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์โทรหรือว่า Facebook ของผมได้เลยนะครับ ยังไงถ้าชอบผลงานของเราก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับขอบคุณครับ